นิยายรักเรื่อง แค้นบริสุทธิ์โดย Anutta ตอนที่ 3ทศพลยืนอยู่ข้างรถของเธอ เขายืนมองเธอที่เปิดกระจกเพียงครึ่ง เธอแทบไม่มองเขาเลย ขณะที่เขายังจ้องมองเธอด้วยความหวัง ขอบคุณที่ฟังผม เธอไม่ได้ตอบรับ เธอมองตรงไปข้างหน้า เพียงแค่รอฟังที่เขาพูด ผมไม่มีครอบครัว พ่อแม่ของผมตายหมด เพราะอุบัติเหตุ ผมมีแค่พี่สาวกับครอบครัวของเธอ ผมมีกิจการบริษัทเล็กๆของผม ผมส่งออกผลไม้ โดยเฉพาะน้ำมะม่วงน้ำดอกไม้ เธอเข้าใจ ช่วงนี้มะม่วงน้ำดอกไม้กำลังทำการค้าส่งออกได้ดี ในตลาดและทำกำไรได้เยอะ เธอเคยได้ข่าวมา ผมสู้ผู้ชายพวกนั้นได้ ขอเพียงแค่คุณเชื่อผม เธอยิ้ม นึกสมเพชตัวเอง ที่เขาไม่เชื่อเธอมาก่อน เขาไม่เคยฟังเธอเลยตอนนั้น แต่ตอนนี้ เขากลับ อยากให้เธอเชื่อเขา ทั้งที่ตอนนั้นคุณไม่เคยฟังฉัน เธอตัดพ้อน้ำตาหยดหนึ่งหยดลงอาบแก้ม เธอนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นคราวนั้นเมื่อเธอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เธออาเจียนอย่างหนัก เธอหอบจนตัวโยนและรู้สึกเจ็บปวดตรงส่วนของความเป็นหญิง ร่างกายของเธอปวดระบมเพราะความเกร็ง มีผู้หญิงสองคนคอยดูแลเธอ และสวมเสื้อผ้าให้เธอ เธอเหนื่อย และมองไปรอบๆ นี่ไม่ใช่ห้องเดิม ห้องนี้เป็นห้องสีขาว ม่านโปร่งสีขาวและม่านสีฟ้าเข้ม เธองอตัวเพราะยังเจ็บ เพียงแค่รู้สึกว่าเธออยู่บนเตียง ผู้หญิงสองคนสวมไอ้โม่งร่างอวบเอาอาหารเข้ามาเสิร์ฟ เธอเห็นข้าวต้มอะไรสักอย่างหอมน่ารับประทาน มีป้ายเขียนข้อความให้เวลากินครึ่งชั่วโมง เธอพยักหน้ารับรู้ทั้งที่ยังน้ำตาไหล พอเธอค่อยๆลุกขึ้น เธอจึงเห็นกระเป๋าของเธอ เมื่อเธอก้มลงมองตัวเอง จึงรู้ว่าเธอสวมเสื้อผ้าของตนเองอยู่ มือสั่นเทาของเธอเอื้อมไปหยิบถ้วยข้าวต้ม เธอประคองมันเพราะเธอหิว เธอต้องการที่จะมีชีวิตรอด เธอจึงจำเป็นต้องกินมัน มาถึงตรงนี้เธอยังอยากรอดเพราะอะไรนะหรอ เธอยังมีความหวัง ทั้งๆที่เธอยังถูกขัง ทั้งๆที่มีคนเข้าใจเธอผิด ก็เพราะเธออยากรู้เหตุผลไงล่ะว่าที่เธอถูกกระทำทั้งหมดนี่เขาแค้นเคืองอะไรเธอ มือสั่นๆพยายามตักข้าวต้มทั้งที่น้ำตายังคงอาบแก้ม เธอเคี้ยวและกลืน เคี้ยวและกลืน ทั้งที่ไม่รู้รสชาติ ไม่นานเธอก็วางช้อน เพราะทำท่าจะขย้อนออกมาอีกหน มือบางยังคงยกน้ำขึ้นดื่มจนหมดแก้ว มียาแก้ปวดตรงนั้น2 เม็ด เธอไม่ยอมกิน หันไปค้นยาในกระเป๋าของตัวเองมากินเพราะยังไม่ไว้ใจ แล้วก็กอดเข่าตัวงออยู่ข้างกระเป๋านั่นเอง เธอพยายามควานหาโทรศัพท์ไอโฟนของเธอ เพราะเธอขาดการติดต่อ เพื่อนๆอาจจะเป็นห่วงเธอ หรือมารดาของเธออาจจะโทรมา แต่เธอก็หาไม่พบ เสียงประตูเปิด ชายคนเดิมเดินเข้ามาในขณะที่เธอเริ่มกลัว แต่เธอไม่ยอมถอยหนี ประสบการณ์ที่ผ่านมาสอนกับเธอว่า เธอสมควรจะต้องใช้สติ และพูดคุยกับเขา เขายื่นกระดาษแผ่นหนึ่งมาให้เธอ เธอเห็นสายตาของเขาในผ้าไอ้โม่งนั่น ก่อนที่เธอจะละสายตาลงมาที่กระดาษแผ่นนั้น เขาคงไม่อยากให้เธอจำเสียงของเขาได้ เธอหลอกเขา เธอหลอกให้เขาโอนเงินให้เธอ เธอหลอกให้เขารักเธอ เธอเงยหน้าขึ้นถาม ใครเหรอคะ ใช่เด็กคนที่อยู่ในห้องนั้นหรือเปล่า เธอนึกถึงรูปนั่น เขาคำรามออกมาเมื่อเธอไม่มีท่าทีสำนึกผิด แต่กลับถามเขากลับ เขากระชากตัวเธอลุกขึ้น ทำให้เธอตกใจกลัว แล้วเขาก็ชี้หน้าเธอ ดวงตาของเขาดุกร้าว เธอตกใจจ้องตาเขาแทบไม่กระพริบ ฉันสาบานได้ว่าฉันไม่เคยเจอเขามาก่อนเลย นอกจากวันที่เขามาขอให้ฉันมีเซ็กกับเขา เธอเอ่ยถึงวันนั้นจริงๆ โดยที่เธอไม่ได้โกหก น้ำตาของเธอเริ่มหยดด้วยความกลัว ก่อนที่เขาจะถอนหายใจ เหวี่ยงร่างของเธอลงบนเตียง ได้โปรด เธออ้อนวอน ขอโทรศัพท์ให้ฉันเถอะ เราต้องคุยกันนะคะ ทั้งๆที่กลัว แต่เธอยังต้องร้องขอ เขาแสยะยิ้ม เธอพยายามจะหลอกล่อฉัน เพื่อที่เธอจะได้ขอความช่วยเหลือ เขาเดินออกไปหยิบ iPad ออกมายื่นให้เธอดู ออกมายื่นให้เธอดู ข้อความระหว่างใครคนหนึ่งกับชายคนนั้น ข้อความคุยกันทางแชทของเฟซบุ๊ก เธอ นั่นมันเธอนี่นา มันเป็นรูปโปรไฟล์ของเธอ เธอกดดูประวัติ มันคือตัวตนของเธอ ชื่อของเธอ ชื่อและนามสกุลจริง รูปก็ยังเป็นของเธอ เธอขมวดคิ้วไม่เข้าใจ แต่เธอไม่ได้ใช้ชื่อจริงในการสมัครเฟซบุ๊กเสียหน่อย ไม่ใช่ค่ะ นี่ไม่ใช่ฉัน เธอปฏิเสธ คราวนี้เป็นเธอเองที่ถูกกระชาก เขาบีบแขนเธอแล้วตะคอกเธอ ปากแข็งนักนะ นี่มันเธอชัดๆ ยังจะมาปฏิเสธอีก เธอตัวสั่นไปหมด เสียงของเขามันทรงพลัง ดุกร้าว เธอผวาส่ายหน้า ไม่ใช่ คุณต้องให้โอกาสฉัน คุณต้องฟังฉันอธิบายสิ ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเฟซบุ๊กนี้เลย ฉันจะขายตัวได้ยังไงในเมื่อ นั่นทำให้เขาตกใจเช่นกัน ใช่ เขารู้คำตอบดี ใช่ เธอจะขายตัวได้ยังไงในเมื่อเธอบริสุทธิ์ เขาจึงเม้มปาก เธอพยายามสบสายตาเขาอ้อนวอนเขาให้เขาอ่านใจของเธอได้ และเธอก็เชื่อว่าเขาฟัง แม้ว่าเปอร์เซ็นต์ที่เธอเดาใจเขาถูกจะมีเพียงแค่เปอร์เซ็นต์เดียว ได้โปรด คุณต้องให้ฉันอธิบาย ฉันขอโทรศัพท์ของฉันมันมีข้อมูลทั้งหมดในนั้น เขาจ้องมองเธอก่อนที่เขาจะหันหลังกลับ เธอจึงถอนหายใจอย่างโล่งอก โทรศัพท์ไอโฟนของเธอถูกยื่นมาตรงหน้าของเธอ เธอรีบใส่รหัสและเปิดเฟซบุ๊กของเธอ นี่ต่างหาก เธอยื่นให้เขาดู แต่เขายังส่ายหน้า เธออาจสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อหลอกคนอื่น เธอถอนหายใจ ไม่มี ฉันมีแค่นี้แหละ เธอพยายามจะอธิบาย เขาเห็นรูปโปรไฟล์ของเธอ มันเหมือนกันไม่มีผิด มีเพียงชื่อที่ไม่ตรงกัน คุณต้องฟังฉัน คุณต้องมีเหตุผล ฉันจะทำอย่างนั้นทำไม เธอพยายามอธิบาย คุณต้องให้เวลาฉัน คุณต้องให้ฉันอธิบายกับคุณ สิ่งที่คุณเข้าใจฉันผิด เขาเข็นเขี้ยวแล้วยิ้มออกมา แม้ว่าเธอจะไม่เห็น เธอจะได้มีเวลาแก้ตัวใช่ไหม เธอค้อนเขา เพราะเกิดโกรธขึ้นมาจริงๆ ฉันจะหาหลักฐาน ฉันจะหาหลักฐานต่างหาก เขาบีบแขนของเธออย่างรวดเร็วจนเธอตะลึงตกใจ โทรศัพท์จึงร่วงลงจากมือ ถ้าเธอยังหลอกฉัน รับรองได้เธอโดนดีแน่ๆ เขาขู่พร้อมกับชี้หน้าเธอ เธอตัวสั่นจ้องตาเขาแทบไม่กระพริบ เธอกลัวเขาจนน้ำตาร่วง ที่สุดเขาก็ยอมปล่อยเธอ เธอพยายามเช็ดน้ำตาด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ ก่อนจะค่อยๆนั่งลงหาหลักฐานอย่างใจเย็น โชคดีที่เธอชอบคุยกับเพื่อนบ่อยๆทางไลน์ และส่วนมากเธอจะวิดีโอคอลเสียมากกว่า เธอยื่นโทรศัพท์ให้เขาดูคู่กันกับ iPad ที่มีคนอ้างว่าเป็นเธอกำลังแชทคุยอยู่กับผู้ชายคนนั้น เพื่อขอเงิน คุณลองเช็คดูหรือยังคะ ว่าลูกชายของคุณโอนเงินไปให้ใคร เพราะฉันไม่ได้รับมันแน่ๆ ไม่เชื่อก็เช็คบัญชีของฉันได้ เธอค้นหาบัญชีในช่องลับในกระเป๋า ในที่สุดเขาก็เอาทั้งหมดไปตรวจสอบ มันเป็นจริงอย่างที่เธอบอกทุกอย่าง 3 ชั่วโมงที่เขาให้คนไปสืบ เธอไม่ได้โกหกเขาเลย เธอพูดความจริง เขาเดินกลับมาที่ห้องของเธออีกรอบ เมื่อเขาได้คุยกับเพื่อนของเขาที่แอบเช็คกล้องวงจรปิดถึงคนที่ไปกดเงินจากบัญชีของหลานชายของเขา มันเป็นผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างผอมเหมือนคนติดยา เธอบริสุทธิ์ เขานั่งลงที่เก้าอี้ศาล มองดูเธอที่กำลังหลับไหล เธอหลับทั้งที่ยังมีคราบน้ำตาที่แก้มนวล รูปร่างของเธอขาวบางนุ่มนิ่ม เขายังคงตราตรึงในหัวใจของเขา ขณะนี้เธอเช็ดน้ำตาของเธออย่างลวกๆ เขากลืนน้ำลายจ้องมองเธอที่ไม่ยอมฟังเขาพูด มันก็สมควรแล้ว แม้แต่ใบหน้าของเขาเธอก็ไม่อยากมอง แอร์เย็นๆในรถประทะหน้าของเขานิดๆ ผมขอโทษ แต่เขาไม่ใช่ลูกชายของผมหรอก เขาเป็นหลานชายของผม เขามาเรียนใกล้บ้านของผม พี่สาวก็เลยไว้ใจให้ผมให้มาอยู่กับผม ผมทำงานหนักในแต่ละวัน ผมทุ่มเทกับงานสวน ผมกลับมาดึกๆดื่นๆ เลยไม่ค่อยได้ใส่ใจเขาเท่าที่ควร ผมไม่รู้เรื่องของเขาเลยจนเขานึกถึงวันที่เห็นจดหมายนั่น ก่อนจะเงยหน้ามองศพของหลานชายที่ผูกคอตายตรงเหล็กดัดหน้าต่าง เข่าของเขาทรุดลง เขารู้ว่ามันไม่ทัน หลานชายของเขาหัวอ่อน หลงรักคนง่าย เจอสาวมาออดมาอ้อนก็หลงเชื่อ เงยหน้าขึ้น เธอหันไปมองเขา เธอเข้าใจดี เพราะเธอเองก็เคยสูญเสียพี่สาวของเธอไป ด้วยเหตุผลที่ร้ายแรงคล้ายๆกัน จบแล้วนะคะ เรื่องแค้นบริสุทธิ์ ขอบคุณที่รับฟัง ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ตาด้วยนะคะ อ้อ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่ลืมที่จะพลาดตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ